กงไปทั้งหมดเนี่ย จำนวน ประมาณ เก้าสิบหกรายนะครับเก้าสิบหกรายจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อย ตันคิดเป็นเงินมูลค่าประมาณยี่สิบสามล้านบาทเฉพาะ ตำบลหัวดงนะครับตรงนี้ ส่วน วันนี้ตอนเช้า ผมได้สั่งให้ทางเจ้าที่อตก ทางท่านปลัดจังหวัดนะครับในอำเภอโพทะเลท่านผู้กำกับนะครับแล้วก็การค้าภายในแล้วก็เจ้าที่จากอตกส่วนกลางเนี่ย ไปตรวจที่โรงสีนะครับ ซึ่งไป ที่โรงสีแล้วปรากฏว่าข้าวในโรงสีเนี่ยนะครับของ โรงสี แอลโกเนี่ยนะครับ หายไปประมาณ สี่พัน ตัน สี่พัน ตันนี่ก็คือข้าวข้าวเก่านะครับที่ออกใบประทวนไปแล้วก็ถือเป็นข้าวของอตก อยู่ในความครอบครองอตก ข้าว สี่พัน ตันเนี่ยออกใบประทวนไปแล้วส่วนข้าวของชาวนานะครับที่เอามา จำนำกับโรงสีทั้งที่ ตำบลหัวดงที่อำเภอเมืองนะครับแล้วก็ทั้งที่โพทะเล นะครับที่อำเภอบางมูลนาก ประมาณอีกสองร้อย สองร้อยรายเนี่ยรวมทั้งหมดประมาณอีก สี่พัน ตันนะครับ ไม่มีเลยไม่ไม่ไม่ทราบว่า ข้าวอยู่ที่ไหน ตอนนี้ทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะทางอตก นะก็แจ้งความดำเนินคดี ยักยอกนะครับกับทางบริษัท นะครับแล้วก็การดำเนินการขั้นต่อไปก็คงจะปลดนะครับปลดธงรับจำนำนอกจากนี้ก็ได้มีการ อายัดข้าวจำนวนนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะดำเนินการในขั้นตอนต่อไปซึ่ง คงจะเป็นการขายทอดตลาดหรือว่าดำเนินการอย่างไรเพื่อที่จะ ช่วยเหลือชาวนานะครับแล้วก็ใน
ไม่ท่านผมพูดจริงๆก็ผมก็ต้องไปประกบเขาอยู่แล้วเป็นธรรมดา
ไม่ว่าไปตามเรื่อง ระเบียบแล้ว เพราะเราก็ไม่มีปัญหาเราก็
ที่อตกเขาบอก
ชื่อน้องสาวปะ
อันนี้ก็อันนี้ก็น่าจะคือ
เขาล้อมไว้แล้วเนี่ย ตามแนวล้อมแนวตีน
อ ตก กลางของเรา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ที่เหลือ
เอา location ก่อน location ไม่ใช่จะเอาง่ายๆ เหลืองไหม
ข้าวปัจจุบันเนี่ย
ฮะ
ข้าวกลางสต๊อก
ข้าวหมุนข้าวแป้เนี่ย ไม่ใช่
คือคืออะไรข้าวหมูข้าวแปร
เดี๋ยวไปกัน เดี๋ยวไปกันละ
เหม็นนั้น
ไม่มีข้าวเลยสีอะไรไม่
เราเจตนาแล้วก็ว่ามันเลย ที่ต้องการช่วยชาวนา
ใช่ครับไม่มีอะไรครับ
ครับ ก็ต้องตรวจสอบไป
ไม่เป็นไรถ้าถ้าเราคิดว่าเรามีที่จะให้ชี้แจงก็ไม่เป็นไร
ตามขั้นตอนอืม ครับไม่เป็นไร
เราพอ
ก็
เดี๋ยวก็พูดทั่วๆไปนะตัวแล้วก็ ได้ครับ แล้วท่านก็ว่าต่อไป คือ พวกเราโกงเขาอะไรเขาออกไปแล้ว
ชาวนาบอกว่าชาวนาไม่ได้รับใบประทวน เราก็ต้องการมาดูให้เห็นจริงๆว่าโรงสีเนี่ยรับข้าวไว้ ตามระบบของโครงการรับจำนำหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อมาตรวจข้าวแล้วเนี่ยไม่พบข้าวของชาวนา ยังไงอตกก็ไม่สามารถออกประทวนให้ได้ครับเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ย จะว่าไปแล้วเนี่ยโรงสีเนี่ยรับข้าวแล้วไม่เข้าระบบโครงการ ไม่เข้าโครงการรับจำนำนะอตกยังไงก็ออกออกไป กองข้าวที่เหลืองๆข้างในเนี่ยเขาเป็นพยายาม พยายามโรงสีพยายามที่จะส่งมอบแต่พอไปถึงผู้ตรวจสอบคุณภาพแล้วผู้ตรวจสอบคุณภาพข้าวก่อนเข้าโกดังนะครับ ซึ่งรัฐบาลจ้างไว้เป็นตัวแทนนะครับผู้ตรวจสอบคุณภาพข้าวก็ไม่สามารถจะรับได้เพราะว่าเอาข้าวที่คุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานมาส่งเข้าคลังของรัฐบาลมันก็จะเกิดความเสียหายครับ